เอ้าอีหยังก็จะมาดูแต่บัดนี้
มาแม่
อีหยัง
มามาตีข้าวห้องครับ
มาตีครับ
แม่นครับ
ตีผู้ใด
นี่ให้ไอ้เราครับ
แฟนคลับเรียกร้อง ให้บักปลายตีข้างห้อง อ๋อเขาจะดีดกีตาร์ร้องเพลงกูกัน ชิบหายแล้ว ทับตีนแล้วนึงนี่ไอ้ยกตีนออก
อู้คือหยาเต็มลูก
อืม
นี่เราจังสัน
มันไหนดันมาเบิ่งเนาะ <laughs> ครับหยอกน้องๆมันครับ ช่วงนี้ก็เป็นกระทรงกระแสกันเนาะ มันมักหม่องใดมักอีป่ายกับบักหนุกกูมังเงิดกักแน่แต่แฟนครับก็ได้คอมเมนต์อยู่นั่นในเลยสดนั่น ขออีกขออีกอยู่นั่น มันกินเวลาคนอื่นนะท่านผู้ชมรู้เปล่า เพราะว่านักร้องนุ่นเบิ้งดูบน ง่ายอยู่ทั้งเสาหัวผลประธานเนตมาตายเหลี่ยมแบบแบบอยู่บนสามสี่คน บนนะบนคะแนนน่าจะได้แหลบลิ้นแหละบนเบิ้งดูแม่งตายประธานเนตออกอีกเป็นเป็นสอบครับนักร้องหลายครับ เอาละครับแต่ว่าก็ตามคำเรียกร้องนะครับ เดี๋ยวมีรอบนี้แล้ว สิมีอีกรอบหนึ่งดิ เสียเอาบอกโอมบอกว่าพร้อม รักสามเศร้าเราสามคน นะครับเดี๋ยวปิดท้ายนะครับเดี๋ยวจะมีโอมพรชนะไป นุกเกอร์นะครับมันอะไรไอ้เต้าอะไรวานอะไรของพวกมึงวะ มันคอมเมนต์ในเฟซเนี่ยพี่ไม่รู้คืออะไรเต้าวานวะ
บักงัวน้อยครับ
เต้าวานมันคืออะไรวะกับงัวน้อย อันนี้คือพวกคุณจะเล่นอะคูสติกใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะเล่นอะคูสติกกัน
เอาโอเคงั้นเดี๋ยวนักร้องอีกเยอะเลยหนุนเขาตะโกนมาด่าแล้ว แทรกคิวให้แฟนคลับเนี่ย
เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่แทรกคิวให้แฟนคลับคือ คือเขาจะให้มาโชว์ร้องเพลง
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าแทรกคิวให้แฟนคลับ
เขาจะให้มาโชว์ร้องเพลง
เออคุณพนมไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก โอเคเอา
นี่ไง
รับชมรับฟัง
เอ่อ เดี๋ยวนะ ก็คอยนี่ละสิล่อง อะไรนะ ให้ให้พี่ให้พี่อยู่ข้างหลังก็ได้ ให้กูอยู่ข้างหลังก็ได้ อะไร นี่พี่อยู่ตรงนี้ก็เห็น บ่บ่เป็นยังดอกจริงๆคิวนี้คือ คิวนี้คือคิวของพนมภูไทยนะครับจริงๆแล้วว่าจะกะว่าจะร้องเพลง ทีแรกกะว่าจะร้องเพลงหมอลำนะครับ กะว่าสิร้องเพลงหมอลำแต่ว่าเบื้องหน้าไล่สดเราแฟนครับไปไปโอลูไทยแลนด์จุกรูนี่มันหลายโพดนะครับก็เลย สิมันร้องเพลงอะคูสติกสู่สู่ฟังอ่า เพราะอะไรเพราะว่า ทุกครั้งที่มันนั่งอยู่คนเดียวมันก็จะบอกว่า ไอวี่ครับ ลองเพลงให้ผมฟังแน่ ใช่ไหมทำไมเสียงกีตาร์ไม่เข้าอ่ะ
เออไม่รู้เรื่องเลยนะ
น่าเห็นไหม อย่าให้มันด่าได้สิ เฮ้ยดังแล้วดังแล้ว อ่า ดังยังโอเคยังแต่ว่าเสียงเบสมันก็แห้งแต่ว่า เสียงเออ เออโอเค เพลงนี้นะครับจะมอบให้สำหรับสองคนนี้นะครับสองคนนี้นะครับอ่าทุกครั้งที่นั่งอยู่คนเดียวหรือว่ามันรู้สึกว่าเหงาเหงาเศร้าๆนะครับมันก็จะบอกว่า ไอวี่ครับ ลองเพลงกูแค้นผมฟังแน่เนี่ย ไอ้ยังก็ พูดใส่ไมค์ดิเขาจะได้ยิน ไม่ได้เปิด เออเออนั่นนะเออ
ไอวี่ลองม้วนมวนครับเพลงนี้อยากสิบอก
เออ ก็อยากฟังก็เลยจัดให้น้องๆนะครับได้ฟังนะครับวันนี้ให้น้องมาร่วมสนุกด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ของน้องๆสองคนแล้วก็ เอฟ ซี ของพนมภูไทยด้วยนะครับที่ ดูไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้นะครับผมคือเพลงต่อไปนี้คือเพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไร
บอกเจ้าบอดเอ้ยพี่เพลงอะไรวะมึงรู้
เพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
เพลงอะไรเพลงอะไร
มันมีแค่ห่างครับบอได้หัก
บอได้หักครับ
บอได้ฮัก บอได้ฮักขึ้นมายังไงวะ
บอเครียดเลย
อ๋อ แหม เอาว่าเป็นวันนี้อืมนะอืม
ตีแรงนะ เขากลัวมือตัวมันด้าน
ยังก็
เขากลัวมือตัวด้าน
ก็กลัวมือมึงด้านไป เออ เอาถุงมือไหมล่ะเอาว่าถุงกบแก็บเอามาห่อไว้ อ่ะ บอได้ฮักเนี่ย บ่เครียดเลยแม้ว่าเจ้าทิมอายมันบ่ตายดอกแค่เจ้าไม่ แค่ บ่ได้เป็นผู้แพ้ ก็เพราะว่าอายบ่ได้แข่งกับไผ ให้เจ้าไปคันว่าเจ้าหักเขา คันเขาหักเจ้าไอ้นี่ก็แห่งสิดีใจเลิกกับเจ้าไอ้ก็สิหา ใหม่ หามือใดก็ได้สัมผู้สาวหอดยำหนาวก็ต้องหา คนกอดกอดผู้ใดก็บ่คือกอดเจ้ากอดคนใหม่คิดฮอดคน เก่าคิดฮอดเจ้าสู้เขา คนอื่น บ่ได้ฝืนความหูสึก แค่คิดฮอดแค่อายคิดเห็น แค่คิดฮอดเจ้าเล่นเล่น เป็นจังใดนอผู้สาวเก่าอาย โอ้ โอ้โอ้โอ้ละนอบ่ได้ฮัก แต่ใจอายมันคิดฮอดเจ้าหลายเดลา คิดฮอดแหงยามกินเหล้า คิดฮอดเจ้ายามอายเมา คือมา ถึงเฮาสิเลิกกันแล้วลืมเบิดแล้วคำสัญญา เมายามใดอายก็คิดเห็นหน้าซ้ำผีบ้าละน้อคนเมา บ่ได้ฮัก แต่ใจอายมันแค่คิดฮอดหลายกว่าเก่า คงมีความสุขน้อได้อยู่กับเขา อายมีคนใหม่ก็ยังคิดฮอดเจ้ายามเมาแห้งแห้ง บ่ได้ฝืนความหูสึก แค่คิดฮอดแค่อายคิดเห็น แค่คิดฮอดเจ้า เล่นเล่น เป็นจังได้นอผู้สาวเก่าไป บ่ได้ฮัก แต่ใจอายมันคิดฮอดเจ้าหลายเดลา คิดฮอดแหงยามกินเหล้า คิดฮอดเจ้ายามอายเมา คือมาถึงเฮาสิเลิกกันแล้วลืมเบิดแล้วคำสัญญา เมายามใดอายก็คิดเห็นหน้าซ้ำผีบ้าละน้อคนเมา บ่ได้ฮัก แต่ใจอายมันแค่คิดฮอดหลายกว่าเก่า คงมีความสุขน้อได้อยู่กับเขา อายมีคนใหม่ก็ยังคิดฮอดเจ้ายามเมาแห้งแห้ง คงมีความสุขน้อได้อยู่กับเขา อายมีคนใหม่ก็ยังคิดฮอดเจ้า ยามเมา แห้ง แห้ง อ่าซื้อเพลงบ่ได้ฮักนี่คือเพลงโปรดของไปไปนะครับเพลงโปรดเลยนะครับผมก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของสองคนนี้นะครับ รู้สึกว่าปีนี้จะมาแรงเป็นพิเศษนะฮะ อืมหยอกกัน สู่มือสเว่นเนาะสูนี่กระได บ่ได้บ่ได้ไอไอไอไส้เลยเนาะสูนี่ เอ๊ะไม่รู้จักไอฟ้าไอดินเลย คนเขาเกิดมาแล้วมันบ่แคล้วคลาดกันดอกค่ะสมมุติว่ามันเป็นเนื้อคู่กันนี่ลิกะได้กูกะสิ ล่ำสอดแจ้งให้ดอก เออ
จริงๆเด้อพี่อีหลีเด้อ
อีหลีเดี๋ยว
อีหลีเด้อ
เดี๋ยวล่ำสอดแจ้งให้เอาล่ำสอดแจ้งให้อีหลี เอาบ่ไหมไทย ไหมไทยเต็มวงเลยไหม ล่ำสอดล่ำสอดล่ำสอดแจ้งให้เลยอืมบ่ต้องห่วงเพลงต่อไปที่ไปปลายโอริโอชื่นชอบอีกเพลงหนึ่งคือเพลง
แคนห้างนางฟ้าครับ
เบ
ถูกถูกถูก
แค่แค่ห่างนางฟ้า
แค่นั้นป่ะเฮ้ยมันจะมีเฮาสองคนในฟังช่วง มันสิมีมันสิมีเฮาสองคนในฟังช่วงนั้นช่วงที่เฮาบอกให้พี่ร้องตลอดเลยเพลงของไอ้กูแค้นนี่
เออ เออมักเนี่ยก่อน
มักมักมักหลายๆครับ มักแห้ง
เขากับชีวิต
เขาแห้งครับ
คือเขาแห้ง มื้อนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ผมได้มาร้องเพลงให้กับ น้องมันฟังนะฮะแล้วก็มาตีคาฮองดีกีตาร์นะครับผมก็ผลงานเพลงที่น้องมันค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมจริงๆผมก็เป็นคนที่ร้องเพลงสไตล์หมอลำนะฮะแต่ว่าเพลงอินดี้หรือว่าลูกทุ่งนี่ไม่ค่อยได้ร้องนะครับแต่ว่า สู่สู่ขวัญบ่าวสาว สี สีสีอันว่าสีโจตันสีกับตันสีที่โอเอ โอ้ยนา เออมือนี้เป็นมือสันวันดีบายสีสู่ขวัญสิ่งมงคลให้กับนุกธนดลคนไม่กลับไปไปคนไม่เด็กเป้ามา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสำนีละเอาสำนี ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ อะไร อัดไม่ได้มันไม่ได้หรอกเดี๋ยว <laughs> บ้าตี
มั่นมั่นไว้ก่อนมั่นไว้ก่อนนะเนี่ยอันนี้คือการ
เออมันไปก่อน มันมันไปก่อน มันไปก่อน เอาพ้นแก้นเพลงแก้นห่างนั่งเออขึ้นบ้างเลย
แม่นครับ
ขึ้นบ้างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขี้มาก่อนดีดดีดเป็นคล้อมาก่อน เดี๋ยวใส่ไม้ตัวนี้ เช็คเช็คเช็คเออบ่คือกัน เอออันนั้นปิดไว้ เออ อ่า แค่ทางนางฟ้าเป็นผลงานเพลงที่น้องสองคนนี่ชื่นชอบนะครับเราก็บอกให้ลองให้ฟังตลอดนะครับ ก็คือเฮ็ดดีนำอยู่บ่ฮู้แน่บ่ว่าอ้ายคิดจังใด ก็บอกฮักพร้อมให้หัวใจบอกเจ้าไปจนเบิดสู่อย่าง ฮักหูบเจ้าตั้งแต่บ่ทันเป็นห่างฮักเจ้าตั้งแต่วัยเรียน การเวลาเปลี่ยนใจคนเป็นไรต่างสร้างเป นอคนเอ่ย โอละนอไว้ทางอายมีแต่หัวใจแต่บ่มีเงินทั้ง มีแต่เสียงแค้นสิเป่าให้เจ้าฟังฟังเดิดลาควันตาเนื้ออ่อน จะกำยังอายแต่ศาสตร์ก่อนหลดขึ้นนำเจ้าละผู้แก้มอำทำกันหงลอยมาก็คือกาลอยต่ำใจผู้ยิ่งสร้างดามคืออีกา ลานา ละแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนคันอายได้เจ้าสิซื้อทองเสียนทอแขนแหวนวงหน่อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พัดใจเจ้ามา ลมเอ่ยลมพัดตองใจอายยังห่วงหากลับมาเป็นนางฟ้า อยู่บ้านเฮา ละแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนกันอายได้เจ้าสิซื้อทองเสียนทอแขนแหวนวงหน่อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พาใจเจ้ามา ลมเอ่ยลมพัดตองใจอายยังห่วงหากลับมาเป็นนางฟ้าอยู่บ้านเฮา กลับมาเป็นนางฟ้า อยู่บ้านเฮา เฮา เป็นไงเป็นไงรู้สึกเป็นไงวันนี้
ครับรู้สึก ดีใจครับ
ดีใจ
ครับที่ได้มาเล่นคาฮองอ๋อ
รู้สึกดีใจที่ได้มาเล่นคาฮอง ชอบเพลงนี้ไม่ใช่เหรอ กับเพลงอะไรนะเพลงที่ชอบชอบอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลง
เจ็บเติมหนึ่งครับ
เจ็บเติบหนึ่ง เจ็บเติบหนึ่งจริงๆวันนี้ว่าจะร้องสักสองเพลงนะ
ก็สองเพลงนั่นแหละมาออกมา
เออ ก็ก็สองเพลงนั่นแหละ
<laughs>
ก็ก็สองเพลงนั่นแหละก็ร้องแค่สองเพลง
คือ นุกมันดีดเจ็บเติมหนึ่งไม่ได้อะครับ
ไม่ใช่ครับไอเพลงเจ็บเติมหนึ่งนุกนุกอยากให้ให้ให้แฟนนุกโชว์ประสิทธิภาพการดีดกีตาร์
อะไร
เนี่ย
อะไรนะ
นุกแฟนนุกก็ดีดกีตาร์ได้
ใช้คำว่าแฟน
เอ้ย
เอาเอ้ย อ่าเพื่อนครับ
เอ้ยไม่รู้มาก่อน ดีดกีตาร์เป็นด้วยเหรอ
เป็นครับ
เฮ้ย เรื่องจริง
แม่ ชอบดีให้นุกฟังตลอด
จริง
ใช่
เอ้ยจริงดิไอ้ปาล์มดีดกีตาร์เป็นเหรอ เพลงเจ็บเติมหนึ่งเนี่ยนะ
จริงๆไอ้ challenge ที่ว่าให้ไอ้ปายแต่งเป็นผู้หญิงอะไรนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ
ใช่ครับ
ไปแต่งเป็นผู้หญิงอ๋อไอ้ตัวนั้นน่ะเหรอเอ้ยมึงสวยนะไป
อยากทำอีกอยู่นะ ใช่ แต่ว่ากูจะแต่งให้มันสวยๆเลยรอบนี้แบบให้ไอ้นุกแบบตาวาวเลยกับไอ้โอมแบบต้องแย่งไอ้ปายอ่ะ
เออ เออต้องแย่งกันเลยเหรอ
พร้อมอะไรครับ เอาละไอ้แจ็คอาสาตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์แล้วครับ challenge นี้นะฮะ เดี๋ยวคงจะมีการท้ากันไวๆกันนี้ก็เกิดขึ้นอีกแน่นอน
เอ้ย ไปมึงชัวร์นะ ชัวร์ใช่ไหม ชัวร์หรือไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ก็ดีดเนี่ยเพื่อแฟน
อีปายดีกีตาร์
เพื่อแฟนคลับ
ครับ เพราะนุกอยากจะให้เขาโชว์ประสิทธิภาพเพราะว่าเขาดีดให้นุกฟังตลอดอ่า
เขาเรียกว่าศักยภาพครับผม ประสิทธิภาพนี่มันเป็นเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์นะครับผมคุณนุกคุณต้องใช้ศัพท์ให้ถูก
อ่ะถ้าคิดว่าดีดได้พี่ก็ร้องได้แล้วเป็นเพลงที่มึงชอบด้วยถูกถูกไหม
ครับใช่ใช่ใช่ครับชอบมาก
โอเคเดี๋ยวจะร้องให้เป็นของขวัญ
ของขวัญเนื่องใน
ของขวัญเนื่องจาก
โอกาสอะไรครับ
เนื่องจากคู่จิ้นใหม่ไงก็มั่นวันนี้เขาจะมั่น
คู่จิ้นใหม่ คุณคุณรู้หรือเปล่าว่าเขามีมือที่สามอยู่
มีมือที่สามด้วยเหรอ
เขารอเสียบอยู่คุณโอมพรชนะ
เฮ้ย ใคร
มันเป็นที่กล่าวขวัญในแชทเนี่ยเห็นไหมเขาบอกสงสารโอมจังเลย
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้ที่สู่ขวัญเขาบอกน้ำตาไหลอ่ะโอมแบบสงสารโอมอ่ะ
โอ้ยไม่ไม่
เขายังไม่สรุปเรื่องราวมันยังไม่ตัดสิน
สรุปแล้วนี่เอาแล้วนี่เอาแล้ว
ปายอาจจะเปลี่ยนใจมาชอบโอมก็ได้
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
อาจจะทิ้งนุก
ไม่ไม่ครับไม่
เฮ้ย
เรื่องราวทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นได้
มึงเลือกสิ เลือกเลือกสิ
คุณนุกอย่าไปบังคับเขาแบบนั้นให้เขาเป็นคนตัดสินใจ
จะใคร เลือกสิเลือกสิเลือกสิ
หรือเรื่องราวมันอาจจะพลิกผัน
ครับ
เนี่ยเห็นไหมไม่ปฏิเสธอ่ะเราจับมือ
โอมอาจจะกลับมาชอบนุกอะไรอย่างนี้มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ
เฮ้ยเอาเพลงอกหักเพลงนี้เลย อายผิดเองที่ดูแลเจ้าบ่ดี หาเขา บัดนี้ถึงที่อวสาน ป่านนั้นบอกหัวใจเอ่ย ใจที่เคยให้ความหวัง มันคงบ่ยังแล้วมันคงบ่เหลือแล้วเบิดคักเบิดแน่ เบิดจนบ่มี กับพาหัวใจ ที่หากเจ้าไปกับความหวัง อายกลับไป หอดฟังแต่มันสาเกินไป ถามว่ามาหยังตอนนี้คนดีเอ้ยข่อยนี่หักเจ้าหลาย มาแสดงความหักเป็นเทือสุดท้ายก่อนสิกลายเป็นแค่ ความเก่า ไปคงต้องเศร้าต้องเหงาหลายกะคงซ้ำตายทั้งเป็นที่เจ้าบอกว่าบ่ได้หากัน มันจบลงแล้วเนอความสัมพันธ์หัวใจมันกันน้ำตาสิไหล ใจเอ้ยพ่ออยากแล่นไปก่อนหักเจ้าตลอดบ่อยากเสียเจ้าไป สุดท้ายสองเฮาก็คงต้องน้ำตาไหล ห้องให้ใส่กัน โอ้ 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 ถามว่ามาหยังตอนนี้ คนดีเอ้ยข่อยนี่หักเจ้าหลาย มาแสดงความหักเป็นเทือสุดท้ายก่อนสิกลายเป็นแค่ ความเก่า ไปคงต้องเศร้าต้องเหงาหลายกะคงซ้ำตายทั้งเป็นที่นุกบอกว่าบ่ได้หากัน มันจบลงแล้วเนอความสัมพันธ์หัวใจมันกันน้ำตาสิไหล ใจเอ้ยพ่ออยากแล่นไปกอดหักเจ้าตลอดบ่อยากเสียเจ้าไป สุดท้ายสองเฮาก็คงต้องน้ำตาไหลห้องให้ใส่กันก่อนเฮาสิจากนี้สุดท้ายสองเฮาก็คงต้องน้ำตาไหล ห้องให้ใส่กัน โอ้โห
เจ็บคักเพลงนี้ ปรบมือดังๆครับ เอฟ ซี ทางบ้านโอ้โหจบลงไปสามเพลงรวดสำหรับเสียงอันไพเราะของพี่วีพนมภูไทยของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ไม่ ไม่คิดว่ามันจะดีดกีตาร์ได้นะครับปกติร้องเพลงนี้มันจะต้องร้องไห้ตลอดนะครับแต่วันนี้มันไม่ร้องไห้นะครับรู้สึกว่า
นะครับ ก็
มันจะเขินแฟนคลับนิดหน่อยมันขึ้นหนาแดงๆ
แฟนคลับก็ยังยังเชียร์อยู่นะครับ
เอ้ยมันขึ้นหนาแดงๆ
ผมว่า